ทำไมช่วงนี้อากาศหนาวชะมัดเลยนะเนี่ย
ก็ตอนนี้มันเข้าหน้าหนาวแล้วไม่ใช่เหรอ
เข้าหน้าหนาวแล้วเหรอ
ดูสิพี่ฝนข้างหลังทะเลยังเป็นน้ำแข็งเลย
ฮะเออใช่จริงด้วยนั่นไงมีบางอย่างล่วงหล่นลงมา
นั่นคืออะไรอ่ะ
โอ้พี่ฝนรู้แล้วนี่คือหิมะ
หิมะตกในเมืองไทยเนี่ยนะ
สุดยอดไปเลยมิน่าล่ะถึงได้หนาวขนาดนี้
มาทางนี้เร็วเข้าทุกคน ฉันมีความลับอะไรจะบอกอยู่ด้วยนะ
ความลับอะไรของนายงั้นเหรอปุ๊กปิ๊ก
ตามมาเลย ตามมาเลย
เอออยู่ดีๆก็วิ่งไปเฉยพี่เอกตามปุ๊กปิ๊กไปเร็วเข้า
รอด้วยดิพี่ฝน
หืมปุ๊กปิ๊กนายพามาดูอะไรงั้นเหรอ
นี่ไง วาดกันสวยงามมากเลย โดยเฉพาะต้นคริสต์มาสเนี่ย
ต้นคริสต์มาสงั้นเหรอ
ถูกต้อง
โอ้ฉันรู้แล้วว่าหน้าหนาวปีนี้ตอนนี้เราจะวาดอะไรกันก่อน
เราจะวาดอะไรกันนะพี่ฝน
นี่ไงต้นสน
แต่ว่าต้นสนก็มีอยู่เต็มแมปไปแล้วนะ
<laughs> ต้นคริสต์มาสไง
หมายถึงให้วาดเป็นต้นคริสต์มาสใช่เปล่า
ใช่แล้วเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยนะใกล้เทศกาลวันคริสต์มาสแล้วเพราะฉะนั้นพวกเรามาวาดรูปต้นคริสต์มาสกันดีกว่านะ
เหลืออีกไม่กี่วันเอง เพราะฉะนั้นจะต้องรีบจัดต้นคริสต์มาสกันแล้ว
งั้นเอาอย่างนี้พี่ฝนลงมือวาดก่อนก็แล้วกัน
อ้าว อยู่ดีๆก็เข้าไปวาดก่อนเฉยเลย
นี่ไงตอนนี้พี่ฝนกำลังวาดขาของต้นคริสต์มาสแล้วนะ
ต้นคริสต์มาสอะไรมีขา
ก็นี่ไงในแบบนี้เราสามารถแยกส่วนต่างๆออกมาเป็นขาเป็นแขนเป็นลำตัวเป็นส่วนหัวได้
โอ้โห นึกไม่ถึงเลยนะว่าจะวาดต้นคริสต์มาสให้มีหัวเนี่ย
<laughs> ก็นี่ไงเดี๋ยวพี่ฝนจะลองวาดให้ดูพี่ฝนวาดช่วงขาไปแล้วใช่หรือเปล่าหลังจากนั้นก็จะวาดเป็นลำตัวเขาเรียกว่าอะไรนะลำต้นใช่ไหม
วาดลำต้นเนี่ยนะ
ใช่แล้วก็มีใบของต้นสนเป็นต้นคริสต์มาส
เดี๋ยวคอยดูของฉันตอนวาดเสร็จก่อนนะ
หาพวกเป็นนายวาดไปถึงไหนแล้วน่ะ
เออ พี่เอกไม่รู้นะว่าปุ๊กปิ๊กวาดถึงไหน แต่พี่เอกกำลังวาดเส้นขอบอยู่อะ
ฮะพี่เอกวาดเส้นขอบงั้นเหรอ
อ้าว แล้วมันต้องเริ่มวาดจากตรงไหนอะ
ไม่เป็นไรวาดได้วาดได้ทุกอย่างแหละแต่แบบว่าตอนนี้พี่ฝนก็กำลังลงสีของต้นคริสต์มาสเหมือนกัน
ลงไปเยอะหรือยังอะพี่ฝน
ยังไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่าวาดค่อนข้างยากเขาไม่มี layer ให้เราน่ะ
จริงด้วยนะ แมปนี้ไม่มี layer แต่ที่ชอบคือพอทำเสร็จแล้วเราสามารถเอาออกมาเป็นเพื่อนเราก็ได้อะ
ใช่ถูกต้องเลยเขาสามารถเดินไปเดินมาใน map นี้ได้ด้วยอย่างน่ารัก
พี่ฝนวาดถึงไหนแล้วนะ
อะยังไม่ไปถึงไหนเลยถามปุ๊กปิ๊กก่อนดีกว่าปุ๊กปิ๊กนายวาดไปถึงไหนแล้วน่ะ
ฉันจะวาดให้เป็นต้นคริสต์มาสที่เท่ที่สุดเลย
ฮะวาดต้นคริสต์มาสที่เท่ที่สุดงั้นเหรอ
แต่ว่านายวาดเป็นแมวอยู่นะ ปุ๊กปิ๊กนะ
อ๋ออะเดี๋ยวอะเดี๋ยวก่อนปุ๊กปิ๊ก
ฮะ
นายวาดแมวทำไมอ่ะ
อ้าว ก็เป็นต้นคริสต์มาสที่เท่ไง
เดี๋ยวก่อนอย่าบอกนะว่านายกำลังวาดตัวเองอยู่
ก็ต้องวาดตัวเองอยู่แล้วอะ
เออน้องแมวน่ารักจริงด้วยแฮะ
แล้วมันจะไปเป็นต้นคริสต์มาสได้ไงอะ
เออเออใช่จริงด้วยงั้นเดี๋ยวมาฝังพี่ฝนบ้างดีกว่าตอนนี้พี่ฝนกำลังวาดอันนี้อยู่เขาเรียกว่าอะไรนะแสงเงา
โอ้โหพี่ฝนเดี๋ยวก่อนโอ้โห
ทำไมอ่ะ
วาดเป็นต้นเสร็จแล้วเหรอเนี่ย
ใช่ว่าเป็นต้นแล้วกำลังจะลงใบที่มีสีเข้มๆหน่อยนึงอะนะ
โอ้ถ้าเป็นแบบนี้น่าจะไม่เปลืองหมึกเหมือนของพี่เอกนะ
ฮะทำไมน่ะ
พี่เอกใช้เส้นเล็กไงก็เลยมีหมึกเยอะแล้วก็เปลืองอะ
เปลืองงั้นเหรอ
แล้วเดี๋ยวมันจะหมดก่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะสิ
ไม่เป็นไรเราสามารถไปเก็บหมึกที่เป็นกระป๋องสีแถวนี้ได้นะพวกเรา
ไปวิ่งเก็บอีกเนี่ยนะ
ถูกต้องแต่ว่าตอนนี้พี่ฝนกำลังจะวาดรูปอะไรนะหิมะลงไปในต้นคริสต์มาสที่มีสีขาวๆน่ะ
นี่วาดไปจนถึงหิมะแล้วเหรอเนี่ย
ถูกต้องกำลังจะวาดดวงดาว
เดี๋ยวคอยดูของฉันนะของฉันอย่างเท่เลยแหละจะบอกให้
นะไหนอ่ะ
อืมของพี่เอกกำลังวาดไม่เอาดาวแล้วกันข้างบนพี่เอกจะทำเป็นเขาเรียกลูกแก้วลูกบอลใสๆอ่ะ
ลูกแก้วบอลใสๆงั้นเหรอ
ใช่ที่เป็นสีทองใสๆอ่ะ
สีทองใสๆด้วยงั้นเหรอ
ว่าแต่ว่าทำสีทองยังไงอ่ะ
อ๋อ ไม่แน่ใจเหมือนกัน
งั้นใส่แค่เงาอย่างนี้ก็พอละมั้ง
<laughs> พวกปิ๊กนายวาดไปถึงไหนแล้วเนี่ย
ฉันวาดไปเยอะแล้วนะ
วาดไปเยอะแล้วงั้นเหรอ
นี่ไงเท่เปล่า
เออไหนไหนนะโห ปุ๊กปิ๊กทำไมนายวาดเก่งจังอ่ะ
นี่ต้นคริสต์มาสหรือว่าพ่อมดเนี่ย
<laughs> ปุ๊กปิ๊กนั่นนายอยู่ในต้นคริสต์มาสงั้นเหรอ
<laughs>
โอ้โหอย่างเท่เลยนายอย่าลืมลงสีนะ
อ่าฉันบอกแล้วไงว่าฉันจะกลายเป็นต้นคริสต์มาสที่เท่ที่สุด
ฮะเป็นต้นคริสต์มาสที่เท่ที่สุดแต่แบบว่านายลงเส้นก่อนแล้วนายจะลงสียังไงอะ
อ่าฉันเก่งไม่ต้องกลัวหรอก
พี่เอกวาดไปถึงไหนแล้วน่ะ
ตอนนี้พี่เอกกำลังวาดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะสิ่งที่ใช้มาประดับต้นคริสต์มาสอ่ะ
อืมคืออะไรงั้นเหรอ
ก็จะมีพวกลูกอมแล้วก็จะมีนี่ด้วยถุงเท้าอ่ะ
อ๋อจริงด้วยแฮะต้องมีถุงเท้าไว้ขอของขวัญจากซานตาคลอสใช่หรือเปล่า
ถูกต้องแล้วก็ต้องมีปล่องไฟแต่วาดปล่องไฟไม่น่าจะพอ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆเรากำลังวาดต้นคริสต์มาสเดี๋ยวปล่องไฟไว้ทีหลังก็แล้วกันนะ
เนี่ยถุงเท้าก็จะต้องมีอันนี้ด้วยเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นผู้ผู้อ่ะ
เขาเรียกว่าถุงเท้าใช่เปล่า
ก็ใช่อ่ะนะพี่ฝน
ตอนนี้พี่ฝนกำลังวาดดวงดาวแล้ว
โอ้โห วาดเกือบเสร็จแล้วสินั่นน่ะ
ยังไม่เรียบร้อยเลยพี่ฝนยังไม่มีเขาเรียกว่าอะไรนะอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมเลยนะ
แล้วพี่ฝนจะตกแต่งอะไรใส่ลงไปอีกอะ
นี่ไงก็จะต้องมีเขาเรียกว่าลูกบอลสีสีน่ะ
โอ้โห แบบนี้ก็สวยอะดิเนี่ย
ต้องมีกระดิ่งกุ้งกิ่งกุ้งกิ่งด้วย
แล้วพี่เอกจะวาดตามได้ทันไหมนะ
อ๋อไม่เป็นไรใจเย็นๆเพราะฉะนั้นกุ้งกิ่งของพี่ฝนก็จะต้องมีหลายสีสันหน่อยก็แล้วกันนะ
นี่ฉันกำลังวาดอยู่เดี๋ยวอีกแป๊บเดียวฉันก็วาดเสร็จแล้ว
จริงเหรอปุ๊กปิ๊ก
อ่าฉันเก่งมากๆเลยนะจะบอกให้
ไหนไหนไหนขอฉันแวะไปดูหน่อยก็แล้วกัน
นี่ไงแต่พอฉันเติมสีจนครบใช่ไหมฉันลงสีเขียวฉันก็เสร็จแล้วนะ
อ๋อจริงเหรอปุ๊กปิ๊กเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอือหือมีลงเขาเรียกว่าอะไรนะกุ้งกิ่งด้วยงั้นเหรอ
ใช่แล้วฉันลงหลายสีเลยแหละนี่
อืมมีหลายขนาดเลยลูกบอลของนายนี่แบบว่าอย่างสวยเลยนะเนี่ย
ใช่แล้วฉันวัดมาจากของจริงเลยนะ
แต่แบบว่าปุ๊กปิ๊กนายลืมอะไรไปบางอย่างหรือเปล่า
ฉันลืมอะไรที่ไหนอ่ะ
ก็นายยังไม่ได้ลงสีเขียวเลยนะ
ฉันน่ะมีวิธีแต่ว่าฉันไม่บอกหรอก
ฮะอะไรนะ <laughs> ไม่มีไม่มีวิธีงั้นเหรอ
บอกว่ามีวิธีแต่ฉันไม่บอก
อ๋ออ๋อฉันเริ่มสับสนแล้วพี่เอกตอนนี้ไปถึงไหนแล้วนี่
ก็คงเสร็จแล้วละมั้งพี่ฝนพี่เอกเอาแค่นี้แหละ
วาดรูปกำลังเรียบร้อยแล้วเหรอ
เออเดี๋ยวพี่เอกจะเติมแบบเขาเรียกว่าอะไรลูกบอลสีๆเข้าไปอีกนิดหน่อยก็พอแล้ว
หาลูกบอลสีสีงั้นเหรอ
ใช่แล้ว
อ๋อเดี๋ยวก่อน ลูกบอลลูกบอลมันจะต้องเป็นวงกลมไม่ใช่เหรอ
บางทีมันก็เป็นบางมุมที่มันไม่กลมอ่ะ
อ๋อพี่ฝนรู้อันนี้เขาเรียกว่าไฟที่เขามีที่เขามีวุบวิบวับวับใช่เปล่า
มันก็คล้ายๆกันนี่นา
อ๋องั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าพี่ฝนจะต้องรีบเร่งในการวาดรูประบายสีให้เรียบร้อยแล้วล่ะนะ
แล้วของพี่ฝนนะวาดเสร็จแล้วหรือยัง
ยังไม่เรียบร้อยเลยพวกเป็นนายลงสีหรือยังอ่ะ
นี่แน่แพมแพมมีมือกับขาเห็นเปล่า
โอ้ สุดยอดไปเลยทำไมนายวาดมือวาดขาด้วยนะปุ๊กปิ๊ก
ฉันเก่ง
โอ้ นายลงสีได้จริงๆด้วยฉันเริ่มกังวลไปเมื่อกี้นี้ว่านายจะลงสีเขียวได้ยังไงอะนะ
นอกจากลงสีเขียวได้แล้ว ฉันยังลงสีเทาได้ด้วยเห็นเปล่า
ลงสีเทางั้นเหรอ
ที่ตัวฉันไง
ฮะเออใช่จริงด้วยฉันไม่ได้สังเกตนะนะ
นี่แล้วก็มีตุ่มๆเป็นรูปมือกับเท้าของฉัน
<laughs> มีตุ่มๆ <laughs> อ๋อน่ารักจังเลยเรียบร้อยแล้วยังอ่ะ
มันก็น่าจะใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วว่าไงต่ออ่ะ
ฮะดวงดาวนายลืมระบายสีหรือเปล่า
เดี๋ยวค่อยไประบายทีหลังก็ได้ เนี่ยสีเหลือ
สี อะไรนะ
สียังเหลืออยู่
อ๋อนายไม่ต้องไปวิ่งเก็บสีแล้วใช่ไหมอ่ะ
ใช่แล้วฉันมีสีอยู่ประมาณห้าร้อยนะ
อ๋อดีจังเลยงั้นเอาอย่างนี้พี่ฝนจะวาดรูปให้เรียบร้อยทีเดียวเลยก็แล้วกันนะ
เป็นยังไงมั่งของพี่ฝนเสร็จแล้วยัง
อ่ะยังไม่เรียบร้อยเลยนี่กำลังเติมแก้มอยู่
อืมเดี๋ยวของพี่เอกรอสปานอย่างเดียวแล้วเนี่ย
ฮะรอสปาแล้วเหรอ
พอละแค่นี้พอละสีหมดพอดี
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงก่อนพี่ฝนเติมแก้มแล้วก็มีปากให้กับดวงดาวแป๊บนึงก่อนนะ
<laughs> ดาวเนี่ยนะมีปาก
นี่ไงมีปากยิ้มแฉ่ง
มีหน้ามีตาด้วย
น่ารักมะล่ะ
เออก็ก็แปลกดีนะดาวที่มีหน้ามีตาเลยอ่ะ
อ่ะทุกคนสำเร็จแล้วใช่ไหมนะ
เสร็จแล้ว
งั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวพี่ฝนนะจะสปานออกมาให้เป็น เอ็น พี ซี ก่อนก็แล้วกันนะ
มา งั้นเดี๋ยวพี่เอก spawn ด้วยคนให้เป็น เอ็น พี ซี นะ
อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนลืม
ลืมอะไรอ่ะ
ลืม save ลืมบันทึก
ก็ save ดิ
อ่ะเราจะต้องบันทึกว่าเป็นนี่ดีกว่า Christmas tree
อ๋อ จะพิมพ์ชื่อด้วยใช่เปล่า
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวลืมต้นคริสต์มาสเดี๋ยวคราวหน้าเราค่อยมาวาดอย่างอื่นกันต่อก็แล้วกัน
โอเค งั้นเดี๋ยว save เป็น Christmas tree ไปด้วยแล้วกัน
อ่านี่ไงสามารถเล่นแล้วพวกเรางั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวเรากดพร้อมกันนะห้าหนึ่งห้าสองห้าสามสปาเลย
โอเค spawn ออกมาได้แล้ว
มาแล้วเหรอ
ไม่ขึ้นนะ รอแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวใจเย็นเป็น เอ็น พี ซี แบบนี้มาแล้วมาแล้ว
โอ้ รอนานชะมัดเลยกว่าจะโหลดภาพขึ้นมาได้
อ๋อก็ต้องใช้เวลานิดหน่อยอ๋อนี่ไงมาแล้วกุ้งกิ่งมากเหรอ
หืม ข้างบนพี่ฝนดาวขยับได้ด้วยเหรอ
ใช่แล้วพี่ฝนแยก layer เป็นเป็น head เป็น body แล้วก็เป็นขาน่ะนะ
นี่ดูของฉันซะก่อน
ฮะบุ๊กบุ๊กปิ๊กอ๋อสวยจังอ่ะ
เอ๊ะ ฉันบอกแล้ว เอ๊ะ ขาฉันแปลกๆไปข้างหนึ่งนะ
ทำไมอ่ะอ่ะเป็นยังไงอ่ะ
เหมือนกับว่าอยู่กันคนละอันน่ะ
อ๋อแสดงว่านายเพิ่มเล็กมาสองข้างใช่เปล่า
ฉันน่าจะเพิ่มผิดอันมา เออ
ไม่เป็นไรนี่พี่เอกวาดออกมาได้สวยชะมัดเลยนะเนี่ย
เป็นไงพี่ฝนของพี่เอกมีถุงเท้าสองข้างด้วย
อ๋อมีถุงเท้านะพี่เอกจะต้องได้ของขวัญจากซานต้าแน่นอนล่ะ
มาดูไปดูมาตรงขาของต้นสนนี่เขาเหมือนต้นโสมเลย
ฮะต้นโสมงั้นเหรอ
ใช่แล้วต้นโสมจีนที่เป็นเหมือนรากไม้แล้วเขาวิ่งได้อะ
อ๋องั้นเอาอย่างนี้เราสปานมาแบบอื่นเป็นหมวกบ้างดีกว่านะ
เป็นหมวกก็ดีเหมือนกันนะจะได้มองเห็น
อะ น่ารักจังอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวของพี่เอกกำลังมามาแล้ว
อ๋อ spawn ออกมาแล้วอย่างน่ารักเลยนอกจากหมวกแล้วนะเรา spawn ออกมาเป็นอันนี้บ้างดีกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเพชรเป็นเพื่อนเรา
อ๋อเป็นเพื่อนเราอะเหรอ
ใช่ใช่ใช่ spawn มาแล้วพวกเรานี่โอ้น่ารักจังเลย
โอ้โห เดินตามกระดุกกระดิกเลยนะ
โอ้น่ารักชะมัดเลยงั้นเอาอย่างนี้พี่ฝนลืมอะไรไปบางอย่าง
ลืมอะไรเหรอ
เดี๋ยวให้เพื่อนให้คะแนนดีกว่า
แล้วเพื่อนจะให้คะแนนยังไงอะ
ก็ใส่หมายเลขไงหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองหมายเลขสามไง
แล้วใครหมายเลขหนึ่งสองและสามอะพี่ฝน
อืมหมายเลขหนึ่งเป็นใครดีน่ะ
อืม ถ้านับจากในมุมมองนี้ก็คงเป็นพี่เอกทีนะหมายเลขหนึ่ง
อ่าพี่เอกหมายเลขหนึ่งพี่ฝนหมายเลขสองปุ๊กปิ๊กนายเป็นหมายเลขสามก็แล้วกันนะ
ใช่แล้ว ใครนึกอะไรไม่ออกก็เอาหนึ่งบวกสองแล้วก็ตอบลงมา
ใช่ที่ไหนเหรอปุ๊กปิ๊ก
<laughs> นี่พี่ฝนเราลอง spawn มาเป็นแบบ prop ดูดีไหมอ่ะ
สปานมาเป็นแบบ prop งั้นเหรอ
ใช่แล้ว prop ที่เขาตั้งอยู่เฉยๆอ่ะ
อ๋องั้นงั้นเดี๋ยวลอง spawn มาเป็นแบบ prop ให้เขามาอยู่ตรงใกล้ๆกับต้นคริสต์มาสข้างหลังนี้ก็แล้วกันนะ
โอเค
นี่ของพี่ฝนมาแล้ว
มา เดี๋ยว พี่เอกจะไปสปานข้างๆทางนู้นนะ
อ่ะได้เลยได้เลยพวกปิ้งนายพาออกมาแล้วยังอ่ะ
เนี่ยฉันกำลังเปิดออกมาอยู่นะ
โอ้น่ารักจังของพี่เอกหมายเลขหนึ่งนี่ไงของพี่ฝนหมายเลขสองส่วนของนายหมายเลขสามออกมาได้ยัง
แล้วทำไมเขาพี่เอกสปานออกมาแล้วมันเป็นด้านข้างงั้นน่ะ
<laughs> ฉันก็ไม่มั่นใจเหมือนกันไง นายออกมาหรือยังเนี่ยฉันอยากจะเห็นมากเลย
นี่มาแล้ว
โอ้โหอย่างน่ารักเลยพวกเรางั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะ
บุยบุย
บ๊ายบาย